วันนี้เราจะกินขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นน้ำเงี้ยว จีนน้ำเงี้ยว ชอบมากเลยนะเนี่ย น้ำจีนน้ำเงี้ยว ของแซ่บ ของแซ่บ โอ้ จุๆ เลยพี่น้องจ๋า จุๆ เลยนี่ อ้อ คือน่ากินแท้ มีตีนด้วยนะ มีตีนด้วย มีตีน มีหมูตุ๋นนะ น้ำเงี้ยว เลือด มีเลือด นี่นะ มีผัก มีผักแกล้มด้วย มาเด้อ มาเด้อ มากินขนมจีนกัน มา มา โซ้ย โซ้ย จะทำคลิปยาวเลย ทำคลิปยาวก่อน
เผ็ดมากนะคะ เคี้ยวเล่น จุกท้อง
โดด